ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ เราจะมาดู ต้นองุ่นกันนะครับผมว่า มีกี่ต้นแล้วก็อยู่กันตรงไหนบ้างนะครับผมแล้วก็มีสายพันธุ์อะไรบ้าง มาดูกันครับผม ต้นแรกเลยครับผม นี่คือต้นองุ่น เขาเรียกองุ่นพันธุ์ป่าครับผมไว้เพื่อ เป็น ลำต้น เพราะเขาเป็นพันธุ์ที่หากินเก่ง พันธุ์ป่าแต่ว่า ปลูกแล้วลูกเขากินไม่ได้ครับ ลูกเขาจะ คันคอ เขามักจะมาทำเป็น ลำต้นเพื่อเลี้ยงตาพันธุ์ดี โดยการที่เรา ชำกิ่งเขานะครับให้มีรากออกมาแล้วก็ตัด แล้วก็หาตาพันธุ์ดีที่เราต้องการมาติดเขาอีกทีหนึ่ง ครับผม อันนี้คือพันธุ์ป่าที่ผมสั่งมาครับผม สั่งมาเดิมคือ สั่งมาเพื่อจะติดตาพันธุ์ดีของผมใส่มัดนะครับผมแต่ ทีละ เอามาปลูกไว้เองเลยดีกว่าทีหลังเราจะได้ไม่ต้องไม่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 ต้องสั่งนะครับ เวลาเราจะขยายพันธุ์แล้วก็มีต้น พันธุ์ป่าเองเลย มาดูต้นที่สองครับผม ต้นนี้ เป็นต้นป่าที่ผมสั่งมาแล้วก็ ติดตา เอาตาของ ไซมัส ต้นที่เป็นลูกนะครับผม เอาตามันมากิ่งที่ผมจะตัดทิ้งเสียดายก็เลย สั่งพันธุ์ป่ามาแล้วก็ติดตาก็โอเคผมก็ติด แล้วก็ แตกยอดยาวแล้วครับผม นี่คือค้างที่เขาจะอยู่ครับผม เขาก็จะเลื้อยไป เดี๋ยว อันนี้จะไว้ยาวหน่อยครับผมสุดค้างนี้ก็ประมาณสักสี่เมตร อันนี้คือต้นที่สอง ก็สูง เทียมหัวผมละ ส่วนนี้ต้นที่เป็นลูก ไซมัส อันนี้อีกไม่นานก็จะเป็น กิ่ง กิ่งตา ไว้ขยายพันธุ์ได้ กิ่งไหนที่เราตัดเราก็เอาตาไปขยายพันธุ์นะครับผม อันนี้เป็นลูก มีแต่ช่อดอก แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ผม แต่จริงๆแล้วยังไม่อยากให้เขาเป็นช่อดอกผมอยากให้เขา เลี้ยงลำต้นให้โตก่อน อีกสัก สามสี่ เดือนแล้วก็ค่อยเอาไว้ลูกนะครับผม ดูต้นต่อไปครับผม อันนี้ ก็เป็นไซมัสเหมือนกันครับผม ซึ่ง กิ่งป่าที่ผมสั่งมาเหมือนกัน แล้วก็มาติดตาเองนะครับผม ใส่มัดต้นเมื่อกี้นะครับผม เขาก็เพิ่งแตกยอด อันนี้ติดที่แรกแล้ว ครั้งนึงแล้ว เอามีปัญหาเรื่องยอดมัน น่าจะเน่า ก็เลยต้องเสียบใหม่ มันก็เลยช้าไปต้นนี้ อันนี้ทำค้างเป็น จานดาวเทียมเก่านะครับผม อันนี้เวลาก็ขึ้นไปก็จะให้บานแบบคล้ายๆล่ม มาดูต้นต่อไปครับผม อันนี้ ต้นแบ็คโอปอ อันนี้ผมไม่ได้ติด อันนี้ผมสั่งมา สั่งที่เขาติดตามาแต่ยังไม่แตกตา เราสั่งมาลุ้นเอา แต่เขาก็แตกตาแตกยอด ยาวแล้วครับผม ทำค้าง ทำโรงเรือนให้เขาเลื้อยไปเป็นหลังคา เป็น ที่ร่มไว้เงาไว้ร่มเงา ครับผม มีปัญหานิดหน่อย วันก่อนผมเด็ดยอดนะครับผม เด็ดยอดเพื่อจะให้มันแตกไปสองอัน อันนี้พอผมเปลี่ยน เปลี่ยนค้างใหม่ ก็เลยต้อง ไว้เลี้ยง ยอดเดียว แต่ปัญหาอีกยอดหนึ่งที่ผมเด็ดทิ้ง มันดันแตกตาดอก แต่ก็ดูว่าจะออกดอกหรือเปล่า แต่นี่คือตาดอกนะครับผม ตาที่เขาจะไว้ลูก ซึ่งไม่ควรที่จะออกก่อน แต่เขาดันออกนะครับผม ดูว่าลูกเขาจะออกหรือเปล่า แต่ก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับผม นี่แบ็คโอปออีกหนึ่งต้น ส่วนต้นนี้ ใช้มัดคัด จากต้นที่เป็นลูกนะครับผม ติดตาเองเหมือนกัน อันนี้เริ่มแตกตาดอกแล้วครับผม เอ้ยแตกตาดอก แตกตาตรงที่ดอกนั่นแหละครับผม แต่จะเอาไว้เป็นยอด เพื่อให้เป็นลำต้น นะครับผม อีกสักระยะหนึ่งก็ลงดินได้แล้วครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มีพื้นที่ปลูก ส่วนต้นนี้ แบ็คโอปอเหมือนกันผม สั่งมา พร้อมกับต้นด้านหน้า สั่งมาสองกิ่งสองต้น แบ็คโอปอ พันป่าติดตาพันดีแบ็คโอปอ อันนี้ทำค้างแบบ ยืนตรง ก็เริ่มโตแล้วครับผม อีกไม่นานก็ ไว้ลูกได้ แต่ก็องค์หลายเดือนอยู่ เน้นอีกหนึ่งต้น แล้วก็ อันนี้แบ็กโอปอ ต้นเดิมคลิปแรกๆ ต้นเดิมมันผมตัดทิ้งแล้วผม แต่ของที่ผมชำไว้ตอนกิ่งเอาไว้ แตกรากแล้วก็เอาลงดินแล้วก็ปลูก แต่ กรณีที่เราชำหรือตอนกิ่งจาก พันธุ์ดีเลย ส่วนมากเขาหากินไม่ค่อยเก่ง ช้ามากลงพร้อมๆกับเบกโอปอล นี่ รากของพันธุ์ดี หากินไม่เก่งครับผมโตช้า พอเลยเอวผมหน่อยเดียว ส่วนสองต้นนี้เป็นพันธุ์ป่านะครับผม เพื่อจะเอามาขยายพันธุ์ สั่งมาพร้อมกันด้านหน้า ต่อไปจะได้ไม่ต้องสั่ง ชำเองเลยครับผม นี่ครับผมองุ่น มีแค่นี้ครับผม แต่ว่ากรณีว่า จะออกลูกมากน้อยแค่ไหน หรือจะออกไหมก็คอยดูกันต่อไปครับผม ครับผม ก็ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดเรื่อยๆ ตอนที่เขา โตขึ้น หรือเป็นลูก ครับ สวัสดีครับ